ลองจับมือจก
ต้องต้องเย็นก่อนแม่นบ่จั่งผ่าได้
อันบ่จ้าเอาลงเอาลงใหม่ๆก็เฮ็ดได้เลยค่ะ
สามารถผ่าได้เลย
จ้า
ผ่าแบบร้อนๆเลย
แม่นค่ะ
อันนี้แผนกปอก
อันนี้ปอกค่ะ
อันนี้แผนกปอก
แม่น
ข้าวหลามบ้านไทยพิทักษ์จ้า หวานมันหอมอร่อย ใส่มะพร้าวอ่อนด้วย
จ้า
เอาบางวันต้องใส่ทุกวันไหมนี่หรือว่าแล้วแต่
บ่บ่ค่ะแล้วแต่
อืม เอาใส่มะพร้าวอ่อนราคาเก่าบ่
อันอันนี้เพิ่นเฮ็ดอันนี่ขึ้นมาไหมค่ะค่ะปกติเพิ่นก็
แต่ว่าแซ่บเดะใส่มะพร้าวอ่อนนี่แซ่บ
จ้ามันก็ต้นทุนมันก็สูงไหมค่ะ
อืม
เพราะว่ามันหายากอันนี้เขาเจ้าใส่ถั่วใส่
ขายขายบังจักบาทนี่
อ่าปกติก็ทั่วไปก็สามบังร้อย
ฮะนี่นะสามบาทร้อยเอาคือถูกแท้
จ้า แม่นถ้าถ้าบ่ใส่บักพร้าวนี่ค่ะแต่ว่า
เขาเขา เอาเขาเจ้าคือขายบังละร้อยพู้น
บักพร้าวถั่ว โอ้มันแพงไปค่ะ
เอาอีหลีซื้อนำมันสามแยกกันน่ะเขาเจ้าบังเท่าใดบังละร้อยพู้นน่ะ
เนี่ย มันบางใหญ่บ่ค่ะอันนี้มัน
นี่ล่ะบังจั่งซี้ล่ะนี่
ค่ะ
จนบ่ซื้อแล้วจนได้ซื้อเอาแบ่งๆเอาน่ะ
จ้าจ้าก็แล้วเพิ่นก็เอาไปปอก
จักบาทค่ะนี่บังหนึ่งค่าผ่านี่เพิ่น
ค่ะผ้าบอกค่ะสองสองบางบาท
อุ๊ย
อัน
เป็นตาผ่าอยู่ตั่วนี่
จ้าถ้าบางยาวสองบางบาท
อ๋อ
แต่ว่าขันเป็นบางบางจันก็สี่
อืมดีๆๆว่าสองบังบาทว่ะ